สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนประมาณบ่ายๆ นี่ล่ะ ตอนนี้ก็สิประมาณเที่ยงกว่าๆ เนาะ มาเบิ่งความเป็นไปของคอกงัว ยังบ่ทันแล้วดอกพี่น้อง ช่างไปเลาะกินเหล้าแล้ว มีอยู่สามโต ว่าสิหามาใส่จักสองโต ตัวแม่กำลังอ้อน อันอีกฟาร์มหนึ่งอยู่ เพิ่นอยู่ศรีสะเกษ เพิ่นสิขายให้อยู่บ่จั่งว่า มาเด้อพี่น้อง มาเล่นกับงัวยามเที่ยง คำแพง อันนี้แม่คำแพงของข่อยเด้นี่ได้ นี่แม่คำแพง สูงสูงใหญ่ใหญ่ สวัสดีค่ะ แม่คำแพงนะคะ ตอนนี้ก็ท้องอ่อนๆ อยู่ ก็สิประมาณ 3-4 เดือนแล้วล่ะพี่น้อง ท้องเพิ่นก็ได้ เชื่องเชื่อง ขนนี่ อุ้ย หนังนี่หนาหนา อันนี้ก็สิเป็นตัวผู้สองตัว อันนี้นอนคอพับอยู่ กำลังเครียด อันนี้บ่ อันนี้ชื่อหน้ามึน ทนาหม้อ หน้าหม้อ คำหล้าเอ้ย คำหล้า โอ้ย หลับ หลับคอพับแล้วพี่น้อง ข่อยก็ย่างสำรวจคอกนี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเวียกข่อยก็บ่ได้มีหยัง ตื่นมายามเช้าให้อาหารงัว เมี้ยนขี้งัว เก็บขี้งัว แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดี เฮ็ดหยังหลายบ่ได้ กระดิกตัวหลายก็บ่ได้ โอ้ย จักสิแล้วตอนใดละคอกงัวข่อยก็ได้ ช่างไปแล้ว มื้ออื่นก็ว่าลูกไปโรงเรียน ไผสิซอยอีก ถ้าลูกซอยเสาร์อาทิตย์ก็สิเฮ็ดก็บ่ ไปละจ้า เพิ่นไปเบิ่งลูกน้องเพิ่น ได้ข่าวว่าอันรถอิหยัง รถหารถอีแต๋นอยู่ลาวจั่งว่า เพิ่นเลยออกไปข้างนอก ปล่อยให้เพิ่นเมา มื้อนี้ปล่อยเพิ่นเสรี ข่อยก็อยู่บ้านเบิ่งลูกไปหั้นตั่ว เฮ็ดจั่งใดเนาะ ชีวิตเฮา น้ำมันก็แพงแพงพี่น้องเอ๋ย แพงคักแพงแน่ เฮาก็เฮ็ดจั่งใดแหละ แพงก็ต้องสู้ต่อเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามแหน่เด้อค่ะ ถ้าลุ้นเบิ่งว่าคอกสิเป็นจั่งใด แม่แพงออกลูกมาเพิ่นสิเป็นตัวผู้หรือตัวแม่ อันสิหาอันลูกร้อยมาอีกสองตัวสิเป็นจั่งใด สิคืออยู่บ่พี่น้อง ฝากติดตามเด้อค่ะ ติดตามแหน่เด้อ